สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับ พื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ผมวิ่งมาจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถนนสุวรรณสอน เข้ามาถึงแปลงของเรานี้ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้น ทางเข้ามาเป็นถนนทางหลวงชนบทครับตัดกับถนนลูกรังจะไปเชื่อมต่อกับถนนคอนกรีต ถ้าคุณผู้ชมครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับเราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้วครับ ใช้ถนนสี่เลนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามถนนสุวรรณสอน เราจะเข้ามาอีกประมาณสิบกิโลเมตรมาถึงแปลงของเราครับ ที่ของเราจะอยู่ใกล้คลองชลประทานของเขื่อนนฤบดินทร์จินดาครับ คลองใหญ่ครับคลองนี้ก็จะใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีครับในช่วงฤดูแล้งก็มีน้ำจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดาปล่อยมาให้กับใต้เขื่อนได้ใช้น้ำครับ นะครับที่แปลงนี้ครับจะเป็นบ่อขุดดินขายไปแล้วนะครับเนี่ยนะขุดดินขายให้กับชลประทานที่มาทำถนนเลียบคลองตรงนี้ นะเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่ครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จ ครับถ้าเราขับตรงไปครับก็จะไปออกนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี ซึ่งจากแปลงของเราครับ ไปนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีระยะทางประมาณแปดกิโลเมตร ออกไปถนนสามศูนย์สี่ครับบริเวณตลาดโคกอุดม สี่แยกโคกอุดมครับระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปตามถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ ขับเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับก็จะถึงแปลงของเรา ซึ่งแปลงนี้ครับเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่ โฉนดคุดแดงนสสี่จเป็นบ่อขุดดินขายให้กับชลประทานครับไปทำถนน สองฝั่งขอบริมคลองชลประทาน ขายเพียงราคาได้ละ เก้าหมื่น ครับราคานี้ยังสามารถเจรจาต่อรองได้ นะครับถึงแล้วครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือทั้งแถบครับ ตรงนี้ที่ธาราวิ่งครับก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ สำหรับคุณผู้ชมครับที่กำลังมองหาพื้นที่ ทำบ่อเลี้ยงปลา นะทำการเกษตรครับซึ่งมีแปลงข้างเคียงครับที่ต้องการที่จะขาย สามารถขยายได้ครับอีกสามสิบสี่ไร่ นะตรงนี้พื้นที่ที่เป็นบ่อยี่สิบห้าไร่ครับ มีพื้นที่เหลือให้ปลูกสร้างนะครับบริเวณ ด้านซ้ายมือขอบบ่อฝั่งนี้จะเป็นที่เนินที่โนนที่สูงครับ แล้วก็จะค่อยๆสโลปลง ไปยังฝั่งที่มีสวนปาล์มอีกด้านหนึ่งครับ แปลงที่เรามองเห็นหลังคาสีขาวตรงนั้นก็เป็นแปลงสวนทุเรียนครับเขาปลูกทุเรียนไว้ประมาณหกไร่ เป็นที่นาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสวนยูคาส่วนหนึ่งครับ แปลงนั้นเนื้อที่สามสิบสี่ไร่ต้องการขายเช่นกันครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการขยายพื้นที่ก็สามารถที่จะเจรจาขอซื้อได้เลยครับ น้ำใสๆครับจากบ่อ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี การเดินทางครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ไปบางแสนชลบุรี หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ห่างถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม สิบ กิโลเมตร ห่างถนน สามศูนย์สี่ สิบ กิโลเมตร เช่นกันครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับพื้นที่ บ่อนะฮะเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่สามารถออกแบบเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมาสร้างเกษตรพอเพียงครับในพื้นที่ที่เป็นบ่อครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไก่พันธุ์เป็ดพันธุ์นะครับเก็บไข่ไว้จำหน่าย ปลูกผักลอยน้ำครับผักกระเฉดผักบุ้ง สร้างฟาร์มสเตย์ลอยน้ำได้เลยครับ แปลงนี้ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ แปลงที่ต้องการขายควบรวมกับบ่อไปด้วยนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันนะแปลงนี้จะเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ครับโฉนดคุดแดงเช่นกัน มีปลูกทุเรียนไว้ประมาณ หก ไร่นะที่นา และก็เป็น พื้นที่สวนยูคาครับ สำหรับคุณผู้ชมครับที่สนใจที่ดินแบบนี้นะติดต่อเข้ามาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทุกช่องทางการติดต่อครับ ถ้าตรงสเปคตรงความต้องการของ คุณผู้ชมครับ สอบถามเข้ามาชมพื้นที่จริงสอบถามเข้ามานัดชมพื้นที่จริงได้เลยครับ สำหรับเรื่องราคาครับก็สามารถที่จะคุยกับเจ้าของได้โดยตรงครับแปลงนี้ วันนี้ธารากับขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง โชคดีมีชัยทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้า ร่ำรวยเงินทองหายเจ็บหายจนนะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ